ในวัดป่าอันเงียบสงบ มีสามเณรรูปหนึ่งชื่อเมฆ เณรเมฆมักจะถือก้อนหินเรืองแสงก้อนใหญ่ติดตัวไปทุกที่ มันเป็นหินที่สวยงามมาก แต่ก็หนักอึ้งจนทำให้เณรเมฆเดินหลังงอ และมีใบหน้าเศร้าหมองอยู่เสมอ เวลาที่สามเณรรูปอื่นๆ วิ่งลางรูปเล่นไล่จับกัน หรือช่วยกันกวาดใบไม้ เณรเมฆทำได้เพียงนั่งมองอยู่ห่างๆ เพราะก้อนหินในมือของเขาหนักเกินกว่าจะทำอะไรได้สะดวก ความสุขของเพื่อนๆ ยิ่งทำให้เขารู้สึกโดดเดี่ยว หลวงพ่อปัญญา เจ้าอาวาสผู้มีเมตตา เฝ้าสังเกตเณรเมฆอยู่หลายวัน ท่านเห็นถึงความทุกข์ที่สามเณรน้อยต้องแบกรับไว้ และตัดสินใจที่จะเข้าไปช่วยเหลือ วันหนึ่ง หลวงพ่อปัญญาเดินเข้าไปหาเณรเมฆที่กำลังนั่งพักอยู่ใต้ต้นโพใหญ่อย่างเช่นเคย ท่านนั่งลงข้างๆอย่างช้าๆ แล้วถามด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนว่า หินก้อนนั้นคงจะหนักมากสินะ เณรเมฆน้ำตาคลอเบ้า เขาพยักหน้าแล้วตอบว่า หนักมากขอรับหลวงพ่อ แต่ข้าพเจ้าทิ้งมันไปไม่ได้ มันคือความทรงจำที่ดีที่สุดของข้าพเจ้า แต่ยิ่งถือนานไป มันก็ยิ่งหนักขึ้นทุกวัน หลวงพ่อปัญญาไม่ได้บอกให้เณรเมฆทิ้งก้อนหินไป แต่ท่านชี้ไปที่ดอกบัวในสระน้ำ ซึ่งมีผีเสื้อแสนสวยตัวหนึ่งกำลังดอมดมอยู่ ดูนั่นสิเมฆ ผีเสื้อชื่นชมความงามของดอกบัว แต่ไม่ได้พยายามจะแบกดอกบัวนั้นไปด้วย มันเพียงแค่มีความสุขกับช่วงเวลาปัจจุบัน แล้วก็บินต่อไป คำพูดของหลวงพ่อทำให้เณรเมฆฉุกคิด เขามองสลับระหว่างผีเสื้อที่บินจากไปอย่างอิสระ กับก้อนหินที่หนักอึ้งในมือของตนเอง ในที่สุดเขาก็เข้าใจ ความทรงจำที่สวยงามก็เหมือนผีเสื้อ ควรชื่นชมและปล่อยให้มันเป็นไป ไม่ใช่การแบกรับไว้จนกลายเป็นภาระ ทันทีที่ปล่อยมือจากก้อนหิน เณรเมฆรู้สึกว่าร่างกายของเขาเบาหวิวจนแทบจะลอยได้ เขายืดตัวตรงได้เป็นครั้งแรกในรอบหลายปี รอยยิ้มที่แท้จริงปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขา เป็นรอยยิ้มที่สดใสและเปี่ยมสุข ตั้งแต่นั้นมา เณรเมฆก็สามารถวิ่งเล่นและทำกิจกรรมต่างๆ กับเพื่อนสามเณรได้อย่างเสมอ เพื่อระลึกถึงความทรงจำดีๆ แต่เขาไม่ได้แบกมันไว้อีกต่อไป เณรเมฆได้เรียนรู้แล้วว่า ความสุขที่แท้จริง คือการอยู่กับปัจจุบันขณะนั่นเอง